คนที่เจริญอสุภกรรมฐานกับคนที่เจริญพรหมวิหารสี่ต่างกันด้วยแนวทางผลที่ได้จะต่างกันหรือเปล่าคะ อย่างไรคะ
คนที่ได้ไม่ต่างกันเพราะมันขาดกันไม่ได้ มันต้องตามีสองข้างมันมีข้างเดียวมันก็เห็นไม่ชัดสมบูรณ์ มันก็ต้องมีทั้งคู่ ใช่ไหมล่ะหูมีข้างเดียวก็ฟังได้ข้างเดียวก็ฟังไม่กระจ่างมันต้องมีสองข้าง อุปมาข้อนี้ฉันใด แม้การเจริญกรรมฐานกองใดก็จะมีพรหมวิหารสี่ดำเนินอยู่ในกรรมฐานกองนั้นขาดกันไม่ได้ ถ้าขาด กรรมฐานกองนั้นก็เป็นกรรมฐานที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับผู้ปฏิบัติ เพราะมันจะไม่เกิดอะไรเกิดสมาธิ เกิดสมาธิที่เป็นประโยชน์ในการฟังธรรมไม่เกิดสมาธิในการใคร่ครวญในธรรม แต่มันจะเกิดสมาธิเพื่อความแก่กล้าในเรื่องของผลของการทำกรรมฐานเฉยๆคนที่เขาฝึกพระกรรมฐานไม่ว่าจะเป็นอสุภกรรมฐานจะเป็นกรรมฐานกองไหนๆก็ตามเถิด ถ้ามันไม่มีพรหมวิหารสี่เป็นเรื่องหล่อเลี้ยงอยู่ในกรรมฐานในกองนั้นๆจ้างให้ก็ไม่สามารถรักษากรรมฐานเอาไว้ได้ ทำไปมาก็เสื่อม พอเรามีพรหมวิหารสี่หล่อเลี้ยงใจอยู่เนี่ยมันเสื่อมยากก็เพราะอะไรเพราะจิตใจของเรามันขาดเมตตาไม่ได้ มันขาดกรุณาไม่ได้มันต้องเดินไปด้วยคู่กัน ถ้าจะดูเหมือนว่าเอ๊ะทำไมพรหมวิหารสี่กับอสุภกรรมฐานดูเหมือนไม่น่าจะไปด้วยกันได้เลย ใช่ไหมล่ะ มันนี่เหมือนไปเรื่องอื่น เรื่องของศีลได้พรหมวิหารสี่เพราะเราระงับความชั่วของเราเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ก็อย่าลืมนะ ว่าการเจริญอสุภกรรมฐานเนี่ยมันไม่มีเมตตาไม่ได้เพราะว่าการที่เราเห็นคนอื่นสกปรกเนี่ย มันคือความที่เราก็มีความเมตตาสงสารเขา เราไม่ได้จองล้างจองผลาญจองเกลียดจงชังก็มึงไม่ต้องอยู่ใกล้ๆกูมึงสกปรกน่าเกลียดกูไม่อยากมองมึงกูไม่อยากแตะต้องมึง เธอเกลียดเขาขนาดนั้นเลยเหรอ นี่แม่เธอนะ นี่พ่อเธอนะนี่ผัวเธอนะ เธอจะเกลียดขนาดนั้นเลยยังไง แต่ว่าเราทำกรรมฐานแล้วมันขาดพรหมวิหารสี่ได้ไหมล่ะไม่ได้ แต่ว่ากรรมฐานของเธอเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ กรรมฐานทุกกองต้องมีพรหมวิหารสี่ เพราะพรหมวิหารสี่มันเลี้ยงทั้งสมาธิเลี้ยงทั้งศีลเลี้ยงทั้งทานเลี้ยงทั้งหมด ไม่ว่าเราจะทำทานทำศีลหรือทำสมาธินะพรหมวิหารสี่จะต้องหนุกเลี้ยงหล่อเลี้ยงอยู่ในใจของเธอเธอต้องมีเรื่องนี้เป็นเครื่องดำเนินพิจารณา ครูบาอาจารย์ท่านจึงสอนว่าเราเข้ากรรมฐานปั๊บให้เจริญเมตตา เจริญกรุณาเสร็จเวลาเราพิจารณาอสุภกรรมฐานขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าน่าเห็นใจทุกคนนะจิตต้องมาอาศัยอยู่กับของเน่าๆของเหม็นๆได้ของเน่าของเหม็นมันไม่ได้ เหม็นเฉยๆนี่มันเหม็นแล้วมันเสียดแทงเหม็นแล้วมันทำให้เกิดโรคเหม็นมันทำให้เกิดความเสื่อมเหม็นแล้วมันเกิดภาระมากมาย เหม็นมันทำให้เราต้องคอยสะสางทำความสะอาดตั้งแต่ตื่นยันหลับ ไอ้ความเหม็นอย่างเดียวเนี่ยมันคือตัวปัญหาใหญ่สำหรับชีวิตเราทั้งชีวิตมาก ทั้งชีวิตไอ้ที่เขาต้องด่ากันเกลียดกันโกรธกันก็เพราะไอ้ของเหม็นนี่แหละ ไอ้ที่เขาไม่เมตตากันไม่สงสารกันก็เพราะไอ้ของเหม็นนะ ของเหม็นนะตัวน่ารังเกียจเหม็นสกปรกกูไม่อยากยุ่งกับมึงหรอกกูไม่อยากให้ทานมึงหรอก มึงเนี่ยมันตัวอะไรก็ไม่รู้กูไม่อยากอยู่ใกล้มึงเหม็นไปไปไปหมาขี้ลุงขี้เลี้ยนมามึงไปไกลๆกูไม่ให้มึงกิน พอหมาขนงามหน่อยมาที่ลูกโอ้น่ารัก มากินกับพ่อมากินกับแม่มาอย่างเนี้ย แค่ไอ้ความน่าสกปรกมันน่าสงสารไหมล่ะ ไม่ว่าทุกคนมันน่าสงสารทุกคน ไม่ได้เป็นเฉพาะเราคนเดียวเราก็น่าสงสารทุกคนมันก็น่าสงสารการเจริญอสุภะมันจึงต้องมีพรหมวิหารสี่เข้าไปด้วยไม่งั้นมันใจเราเนี่ยกระด้าง มันจะเป็นความเกลียดที่กระด้างไม่เห็นใจ ไม่มีเมตตาไม่มีกรุณาใช่ไหมล่ะ แถมหนำซ้ำเราก็ยังไม่มีจิตเมตตาหรือว่าใจเกิดมุทิตากับความรู้สึก ที่คนที่เขากำลังทำการปกป้อง อย่างเช่นความสกปรกของเขาออกไป บอกดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วที่เธอไม่ทำให้ตัวของเธอสกปรกมากไปกว่านี้นะ อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ยังมีจิตยินดีบ้างอันนี้เล็กๆน้อยๆนะ เราค่อยๆคิดไป แต่ความสำคัญที่เราจะต้องทำก็คือมันขาดเรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ อย่างเธอจะไปเตะมันไม่ได้นะ เตะตะกร้าด้วยตีนบวมนะเราก็ต้องเมตตามันหน่อยเตะตะกร้าไปแล้วตะกร้าพังเสียตังค์ไหมล่ะ เสียตังค์ซื้อใหม่ทีนี้ ก็ ยากไม่ยากก็อยู่ที่เธอ อยู่ที่เธอปฏิบัติ แต่สิ่งที่เราฝึกกันทั้งหมด มันขาดไม่ได้ในพรหมวิหารสี่ อันนี้เราคุยกันมานานแล้ว เธอคงไม่ลืมหรอกนะ เราก็ต้องใช้มันไปเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราไม่ว่าเธอจะฝึกอะไรมรณานุสติเธอจะฝึกอะไรเธอก็ต้องมีพรหมวิหารสี่เลี้ยงใจของเธอ เลี้ยงทานของเธอให้บริสุทธิ์เลี้ยงศีลของเธอให้บริสุทธิ์สมาธิของเธอมันถึงจะเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์ได้ ไม่ว่าเธอจะชอบกรรมฐานกองไหนนะเธอเอามาใช้เถอะใช้ได้ทุกกอง เหมาะตามอารมณ์ของเธอในขณะปัจจุบันเนี่ยนะเราก็ใช้ของเราไป พอมีเวลามีอะไรจะถามไหมล่ะ
จะถามหลวงพี่เรื่อง อย่างหลวงพี่ให้นึกเสมอว่าให้นึกถึงใจเราเป็นสำคัญใช่ไหมคะ อย่าไม่ต้องไปยุ่งกับร่างกายให้มากแต่บางทีเนี่ยเนื่องจากว่าร่างกายเนี่ย เกิดจากธาตุสี่ประชุมกัน บางครั้งเนี่ยมันก็ลำบากที่ว่าจะนึกถึงสิ่งนั้นเพราะว่า ถึงแม้ว่าร่างกายจิตเนี่ยมันเป็นประภัสสรตลอดเวลาแต่บางทีเนี่ย สิ่งรอบข้างทั้งหลายแหละมันก็ทำให้เหมือนเข้ามาทำให้เรารู้สึกมึนไปแล้วทำให้เรานึกไม่ออกนะ ก็ทำให้ก็พยายามที่ว่าจะมองแต่ว่าบางทีมันรู้สึกว่า มันมองไม่มองแล้วมันมืดทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยในจิตของมันเองเนี่ยที่ มันก็เป็นมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ก็เลยว่าถ้าเกิดเรามองจิตซะก่อนแล้วออกมาจากแล้วมองข้างนอกอย่างเงี้ยมองได้ไหมคะ มองเข้าไปที่จิตแล้วก็มองมาข้างนอกก็รู้สึกว่ามันจะ เห็นสว่างกว่าที่จะมองข้างในเข้าไปอีกครั้งหนึ่งก็เลยไม่ทราบว่ากับ ทำแบบนี้ใช้ได้ไหมคะ
ถ้าเราถนัดนะ ถนัด คิดถึงจิตของเราเป็นเรา แล้วเราก็มั่นใจของเราโดยไม่สงสัยนะ ว่าใจของเราจะดั้งแต่เดิมเนี่ย มันไม่ได้เศร้าหมองมันไม่มีความหม่นหมองมันเป็นประภัสสรใช่ไหมล่ะ เราก็เจริญ สิ่งนี้เอาไว้เป็นอารมณ์ มันก็เป็นกรรมฐานกองหนึ่ง ในระหว่างนั้นก็คือการที่เราแยก สิ่งที่มันกวนใจเรา อันเกิดจากร่างกายก็ดีเกิดจากการกระทบ จากอกุศลกรรมก็ดี จะเกิดจากอะไรก็ตามที่มันจะยามให้ใจของเราเศร้าหมองไปกับทุกๆเรื่อง มันมีโดยตลอด อันนี้เราห้ามได้ไหม เราห้ามไม่ได้ เราห้ามไม่ได้แต่เราแยกได้ แยกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องกฎธรรมดา มันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่แปลกที่มันจะไม่เกิดไม่ว่าจะเป็นบุญไม่ว่าจะเป็นบาปไม่ว่าจะเป็นความชอบใจหรือไม่ชอบใจ ไม่ว่าจะสิ่งที่เราเห็นได้จะเกิดความรู้สึกอะไรกับสิ่งที่เราเห็นทั้งดีใจและเสียใจมันเกิดได้หมดไหม เกิดได้ทั้งหมดอันนี้เราไม่มีทางที่จะไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันคุ้นเคยได้ อย่างนี้เราทราบว่าตัวของเราเองคือจิตมันไม่ได้เป็นอย่างนี้มาก่อน มันไม่ได้เป็นอย่างนี้มาก่อนถ้าเธอ คล่องในการที่มีสตินึกเรื่องนี้นะ เราก็จะดึงใจกลับมาตั้ง แล้วก็มองไปข้างนอกว่าสิ่งที่เกิดข้างนอกทุกอย่างมันเป็นธรรมดามันต้องเกิด เราไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งที่เกิดไม่ได้ แต่สิ่งที่เกิดมันเป็นทุกข์ มันไม่ได้เป็นสุขสำหรับเรา ถูกไหม ไม่ว่าสิ่งที่กระทบจะเป็นอะไรทั้งหมด ที่มาทำให้ใจของเราเป็นอย่างนี้นะ เราไม่มีความสุขไปกับมันไม่ว่าเรื่องอะไร แต่มัน ก็เป็นธรรมดาที่ว่าเรายังไม่สามารถหลุดออกจากธาตุทั้งสี่นี้ไปได้ วันใดวันหนึ่ง ที่จิตเราออกพ้นไปจากธาตุทั้งสี่ได้ฉันไม่กลับมาอีก อันนี้คือการตัดสินใจของเรา ไม่ลังเล แต่ ในระหว่างที่เธอฝึกอย่างนี้ไปทำใจอย่างนี้ไปเราก็ มองตัวเราก็เข้าใจตัวเรา มองคนอื่นก็เข้าใจว่าเขาก็เป็นแบบเรา มันต้องมองอย่างนี้ ถ้าเรามองเฉพาะเราเราไม่สนใจคนใกล้ตัวเราเลยเราก็จะขาดเมตตา <coughs> ขาดกรุณาเหมือนเรา อยู่โลกของเราคนเดียว <coughs> เราพยายาม เรียกเก็บทุกอย่างเอาไว้ในความรู้สึกรับรู้ของเราคนเดียวว่าฉันจะแยกมันอย่างนี้ฉันไม่อยากสิ่งนี้มากระทบกับฉันอย่างนั้นฉันเห็นสิ่งนี้เป็นที่ที่ ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ของฉัน แล้วก็ทำของเราเดี่ยวคนเดียวอย่างเนี้ย ทีนี้เธอก็ไม่ต้องอยู่กับใครแล้วไปบวชเถอะ <coughs> มันจะดี ถ้าเรายังไม่ใช่เป็นนักบวชเราก็ต้องมองคนใกล้ๆตัวเราด้วยความเห็นอกเห็นใจเขาว่า เขาก็เป็นแบบเรานะแต่เขายังไม่มีโอกาสเห็นอย่างเราไง เขาก็ทำใจยากมากยากนั้นทุกๆคนในว่าที่มีสภาพแตกต่างกันก็เพราะว่าการสะสมความดีมันไม่เท่ากัน ในทานในศีลในสิ่งที่เขาตั้งใจเจริญปัญญาคือการรักษาอารมณ์ภาวนานะเขาทำมาน้อย ทำมาน้อยชาตินี้เขาก็ไม่ทำอีก ถึงก่อนชาติก่อนๆเขาทำไว้เยอะก็จริงแต่ชาตินี้เขาหลงไหลไปเขาไม่ทำ ก็ทำให้เขาไม่มีโอกาสที่จะ สงบใจได้ แยกสิ่งแตกต่างออกจากกันได้ ไอ้ที่เรายังเห็นอย่างนี้เรายังมีความรู้สึกแบบนี้ก็เพราะว่าเรายังไม่ทิ้งการให้ทาน เรายังไม่ทิ้งความดีในการรักษาศีล เรายังไม่ทิ้งในการเจริญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระและถือว่า วัดปฏิบัติใน3อย่างเนี่ยมันคือองค์ประกอบ สำคัญให้ใจของเราเนี่ยมันมีกำลัง คือมันมีสติมากขึ้น มันมีความรู้ตัวมากขึ้น มันมีความระมัดระวังหรือว่ารู้เท่าทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเราเร็วขึ้นกระจ่างขึ้น มันเหมือนกับเป็นน้ำยาที่ขัดแว่นเราอะ คอยให้แว่นของเรามันสะอาดทุกครั้งทุกครั้งและสะอาดอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ทำทานไม่รักษาศีลไม่เจริญภาวนาให้มันต่อเนื่องเป็นนิสัยเรานะ มันก็เหมือนกระจกที่มันไม่มีโอกาสที่มีน้ำยามาเช็ดแล้วก็ปล่อยให้ฝ้า ฝ้าไปเรื่อยฝ้าไปเรื่อยมันก็ไม่มีโอกาสเห็นอะไรใช่ไหมล่ะ เมื่อมันเห็นอะไรไม่ได้มันก็มีความคิดอะไร คิดวุ่นวาย เวลากระทบปุ๊บมันก็แยกออกไม่ได้ว่าอะไร เป็นยังไง คนทุกคนเขาก็เลยมีสภาพที่เป็นอยู่เหมือนกับคนที่มีกระจกปิดใส่แว่นตาแต่ว่าไม่มีน้ำยาเช็ดแว่น แล้วปล่อยให้แว่นมันฝ้ามัวฝ้ามัวมองอะไรก็เห็นไม่ชัดอย่างนี้แต่เราไม่ยอมให้แว่นของเรามันเป็นฝ้าเป็นฟาง เราก็พยายามเอาน้ำยามาคอยเช็ดคอยถูคอยเช็ดคอยถูทำความสะอาดเหมือนเธอมีแว่นเธอจะรู้ว่าเดี๋ยวเธอก็ต้องเอาผ้าเช็ดแล้ว มัวหน่อยเธอก็รีบเอาผ้าเช็ดใช่ไหมล่ะไม่งั้นมันไม่แจ่ม อย่างเนี้ยอุปมาข้อนี้ฉันใดนะทานศีลภาวนา ก็คือสิ่งที่คอยขัดจิตใจและขัดให้สิ่งต่างๆมันคอยมีสติในจิตของเราเนี่ยรู้พร้อม รู้เร็วขึ้น มีสติรู้เท่าทันไวขึ้น แยกแยะสิ่งต่างๆอ๋อนี่มันจิตไอ้นี่มันสิ่งที่เกิดภายนอกจิตมันเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาของมันแต่สิ่งที่เกิดมันไม่ใช่ความสุขอะไรเลยนะ ไม่ว่าสิ่งที่ชวนให้เรามีความสบายใจสิ่งนี้ก็ไม่มีอยู่จริงสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่เที่ยงมันเป็นความทุกข์สำหรับ เรามานานแล้วเราไม่เอาต่อไปแล้ว เราต้องการจิตของเราล้วนๆที่จะไปนิพพานมากกว่า คือมันต้องแยกกันอย่างเงี้ยแต่การที่จะแยกเห็นได้เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันอยู่ๆมันจะเกิดขึ้นมาโดยเราท่องไม่ได้ มันต้องประกอบด้วยการให้ทานเพื่อการละความโลภมันต้องประกอบด้วยการระวังในการไม่ให้จิตของเราเกิดความโกรธ หรือว่าทำลายชีวิตของคนอื่นหรือสัตว์อื่นอย่างนี้เราต้องคอยให้จิตของเรามันตั้งอยู่ในอารมณ์ที่สงบ อันปราศจากความฟุ้งซ่านในนิวรณ์ทั้งหลายทั้งปวงบ่อยๆถ้าสิ่งนี้ดำเนินอยู่เรื่อยๆไป เธอก็มีโอกาสที่แจ่มใส แจ่มใสยิ่งขึ้นแจ่มใสยิ่งขึ้นถูกไหมล่ะทุกวันทุกวันเราก็เห็นชัดขึ้นมั่นใจมากขึ้น วันหนึ่งมันก็ขาดไอ้คำว่าขาดคือว่า มันหมดสงสัยแล้ว อะไรจะเกิดก็เกิดก็รู้สึกธรรมดาก็ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องหาเหตุหาผลต่อไปเพราะมันเป็นธรรมดาที่มันจะต้องเป็นอยู่อย่างนั้นเราก็เรามันก็มัน การขาดอย่างนี้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็จะมาจบ ถ้ามันยังไม่ขาดทานศีลภาวนาเราหยุดไม่ได้ เราต้องดำเนินต่อไปจึงต้องทำให้มากขึ้นทำจนกว่าทานของเราเราละจนไม่มีอะไรที่อยากได้ของใคร ไปแล้ว ศีลของเรารักษาจนกลายเป็นศีลที่ละเอียดมากขึ้นจากศีล5เป็นกรรมบท10จากกรรมบท10กลายเป็นศีลพรหมจรรย์ได้ เป็นอย่างนี้ จนภาวนาจนมีจิตที่ตั้งมั่นภาวนา ใจแน่วแน่เป็นทำอะไรก็เป็นอารมณ์เดียวทำอะไรก็เป็นอารมณ์เดียวไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามา คอยให้ขัดแย้งในการที่เราจะทำอะไรไม่ใช่จะทำอันนี้ปุ๊บเดี๋ยวเป๋ไปทำนั่นบางคนเนี่ย เราสังเกตแม้แต่การงาน ทำงานเร็ว แต่ทำนั่นปั๊บยังไม่ทันเสร็จก็ไปทำอันนู้น พอทำอันนู้นยังไม่ทันเสร็จก็ไปทำอันนี้ คืออยากทำหลายๆอย่าง แต่มันทำไม่เสร็จ เป็นเรื่องๆมันเสร็จนิดนึงแล้วก็คาไว้ไปทำอันนู้นเสร็จหน่อยนึงก็ไปคาไว้ทำอย่างเงี้ยอย่างนี้มันหมายความว่าเราเนี่ยยังไม่มีสมาธิตั้งมั่นเพียงพอใจไม่จดจ่อ คนที่เขาทำอะไรใจจดใจจ่อหมายว่าเขาทำต้องทำให้เสร็จทำไม่เสร็จก็ยันตายเรื่องนี้ไม่ว่ายันยิ่งไม่ทำเรื่องอื่นเรื่องนี้ฉันไม่เสร็จฉันจะไม่ทำเรื่องอื่น ทำให้มันเสร็จเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย ถ้าเราทำอย่างนี้เป็นเรื่องหนึ่งแล้วก็เสร็จทีเดียวเรื่องนึงก็เสร็จทีเดียวอย่างเนี้ย เวลาเราเอาชนะ จิตใจของเรานะมันก็เจาะจงว่าฉันจะละเรื่องนี้ฉันจะละเรื่องนี้แล้วมันก็ทำสำเร็จได้ กำลังใจตรงเนี้ย มันอาจจะไม่ได้ เป็นเพราะ การสะสมมาอย่างเดียวมันอาจจะเป็นเรื่องของนิสัยของเรากันไปด้วย แต่นิสัยมันก็คือวาสนาที่เราสะสมมาถูกไหมล่ะ มันต้องบังคับ ใจว่าเฮ้ยไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นสิ ยั้งใจเราบ้าง ยั้งใจมันจะไปทำนู่นอย่างที่อย่างนู่นอย่างไอ้นู่นก็ทำไอ้นี่ก็จะทำไอ้นั่นก็ทำแล้วมันไม่เสร็จสักอย่าง ถึงเวลาจะมานั่งเก็บงานทีละอย่างในอย่างในอย่างไอ้อย่างนี้เสร็จออกฝ่ายอย่างนู้นจะเสร็จเธอเสียเวลาตั้งเยอะแยะแต่จิตของเธอสงบมา มันไม่สงบเพราะเธอมันคอย มันฟุ้งไปทำไอ้นี่ก็ฟุ้งเรื่องงานตรงนู้น เดี๋ยวจะไปทำนู่น ก็เลยทิ้งตรงนี้ไปทำตรงนั้น พอทำนั้นไปก็ฟุ้งอีกกูจะไปทำตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่เสร็จ ไอ้อย่างเงี้ยมันมีนิวรณ์มั้ย มีมันไม่เป็นเอกัคคตารมณ์คำว่าเอกัคคตารมณ์เมื่อไหร่ เธอจะใกล้มรรคผลเมื่อนั้น แต่ถ้าเรายังทำอะไรยังสามารถทอดทุละทิ้งไป แล้วไปเปลี่ยนทำอย่างนู้นแล้วก็ทิ้งอย่างนี้ไปทำอย่างนั้นก็เหมือนการปฏิบัติของเธอเพราะปฏิบัติจะเอาดีเดี๋ยวเธอก็เปลี่ยนมาเอาอย่างนั้น พออย่างนี้จะดีเธอก็เปลี่ยนมาเอาอย่างนู้นไอ้แบบเนี้ยมันไม่มีทางหรอกนาน ยังใช้กำลังใจต่อสู้กับกิเลสตัณหาไปอีกนาน อันนี้สำคัญมากสำคัญมันไม่ได้สำคัญเพียงเราจะเข้าใจว่าจิตเป็นเพียงเท่านี้ เราจะรู้ว่าสภาพของร่างกายเราเป็นอย่างนี้ แค่นี้มันไม่พอเพราะมันไม่สามารถที่จะรู้อย่างนี้ได้ตลอดเวลา มันรู้ได้เฉพาะเวลา และเป็นเวลาที่เรายังไม่ได้ใช้กับการกระทบกับสิ่งที่เป็นความจริงเลย มันก็เหมือนว่ามันยังไม่มีผลอะไรกับการที่เรารู้เห็นอย่างนี้เลยถูกไหมล่ะแต่เมื่อเราตั้งใจให้แน่วแน่ทำความดีของเราในทานในศีลภาวนาพละโลภโกรธหลงของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะอย่างนี้ก็ทำความเข้าใจอย่างนี้เราก็ทำไปด้วย ทำไปคู่กันไปอย่างเงี้ยพิจารณาไปด้วยแล้วก็ดูว่าการพิจารณาของเราเนี่ยมันดูว่าเข้าใจขึ้นไหม เวลาฟังธรรมเรารู้สึกมันละเอียดขึ้นไหมเรามีความคิดที่ละเอียดปาณีตประเดิมขึ้นไหม มันพัฒนาขึ้นไหม สติของเรามันว่องไวต่อสิ่งที่กระทบแล้วมันแวบคิดมาได้เร็วขึ้นไหม เพราะอะไรก็เพราะว่าทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดีมันเป็นเหตุ มรรคไง มันไม่ใช่ผลนี่ พระเจ้าทรงตรัสมรรคปฏิปทาคือทางปฏิบัติอย่างเนี้ยมันจะต้องมีตลอดเพื่อให้ผลของการที่เราจะละมันบังเกิดเป็นผล ถ้าเราไม่ทำตัวนี้เรียกว่าทอดทุระไม่ใส่ใจมันจริงมันจังเธอจะเอาแต่เรื่องข้อปฏิบัติอันเป็นธรรมข้อปฏิบัติอันเป็นกรรมฐานดำเนินอยู่อย่างนี้อย่างเดียวมันไม่มีทางสำเร็จหรอก มันก็เหมือนเรารู้ก็รู้แค่เปลือกๆนิดๆหน่อยๆมันเดินต่อไม่ได้เพราะว่ากระจกมันมัว เราไม่ได้เช็ด เราเข้าใจไหมล่ะ